สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวเจ้าตัว Honor X เก้า ที่พีซื้อมากับราคา สามพันห้าร้อย บาท ด้วยเงินของพีเองครับ คือวันที่พีสั่งซื้อน่ะ พีทำการแคปหน้าจออยู่นะว่า เฮ้ย พีสั่งซื้อตัวนี้จริงผมแล้วพีก็มาแกะกล่องให้ดูว่า พีซื้อมาจริงกับราคา สามพันห้าร้อย บาทผมตอนนี้ของมันอาจจะหมดแล้วนะครับผม ซึ่งพีขออภัยจริงๆว่าของมันหมด ซึ่งวันที่พีโพสต์น่ะหลายคนกดได้ตามพีเยอะมากครับ พวก เอ็กซ์ เจ็ด เอ เอ็กซ์ แปด เอ เอ็กซ์ เก้า อย่างเงี้ยถือว่าคุ้มมาก ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดนะผม และอีกตัวผมที่พีนำคือเจ้าตัวที่พีรู้สึกว่าเพิ่มเงินประมาณ rate ประมาณห้าหกร้อย จากเดิมที่พีซื้อมา สามพันห้าร้อย เพิ่มประมาณ rate ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน ครับ เธอจะได้สเปคที่มันคุ้มมากครับผมก็คือได้เจ้าตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม ครับ สเปคมันคือจัดเต็มมากครับตัวนั้นคือหน้าจอ AMOLED สีสันบอกเลยว่าสวยงามกว่าตัว Honor X เก้า มาผมตัวนี้แล้วก็ refresh ครับผมมากกว่า เอ็กซ์ เก้า ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน อันนี้กล้องหลังคือ หกสิบ เซนพิกเซลซึ่งบอกเลยว่า เอ็กซ์ เก้า ถ้าพี่มีงบผมแนะนำว่าไปตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม ครับ คุ้มมากผมกับราคา rate ไม่เกิน ห้าพัน บอกเลยว่าคุ้มมาก พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับสมาร์ทโฟนที่มันรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปข้างล่างวิดีโอนี้ผมบอกเลยว่ามือถือที่พี่แนะนำคือมันคุ้มทุกตัวครับ วันนี้พี่จะมารีวิวว่าเฮ้ยหลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัว Honor X เก้า มันเป็นไงบ้างครับ อย่างแรกจะขอเกริ่นก่อนกับสเปคว่าสเปคกับราคามันเป็นไงบ้างเนาะพี่ผมอัปเดตเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดของเจ้าตัวนี้ จากเดิมแกะกล่องมา P อัปเดตก็คือจากเดิมเนาะ default ของแกะกล่องคือ Android สิบเอ็ด ครับ ซึ่ง P อัปเดตล่าสุดก็คือเป็น Android สิบสาม เป็น Magic โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง ถือว่าสุดยอดมาก Honor ROM ดีมากครับ ชื่นชมเลยว่า สามพันห้าร้อย โคตรคุ้มค่า คุ้มราคามากๆตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว คือพีว้าวมากครับ ส่วนตัวพีไม่ค่อยใช้ตัว Honor X เก้า ซึ่งพีใช้ตัว เอ็กซ์ เก้า เอ เอ็กซ์ เก้า บี มา แต่พีย้อนกลับไปใช้ตัว เอ็กซ์ เก้า ซึ่งพีว้าวมากกับสเปคกับราคาถือว่าคุ้มมากครับผมตัวนี้ ตัวนี้ใช้แรมแปดจิกกับรอมหนึ่งสองแปด เพิ่ม micro เอส ดี card ผมไม่ได้นะ หน้าจอ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี Plus เรื่องหน้าจอพี่ให้ สิบ เต็ม สิบ กับราคา สามพันห้าร้อย ถือว่าหน้าจอมันสีสันคือสวยงามมากครับ ซี พี ยู ผมใช้ตัว Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ อาร์ โอ วี ปรับกลางๆหกปรับกลางๆ แล้วเปิด หกสิบ เฟรม บอกเลยว่าลื่นครับ พับ จี Mobile พี่เปิดเล่นประมาณคำว่า เอช ดี ก็ถือว่าเพียงพอตัวนี้ Free Fire Map ทุกอย่างปรับสูงสุดได้สบายผมตัวนี้จับชิป Impact เนาะปรับเป็นค่าเริ่มต้นหรือว่าต่ำสุดบอกเลยว่าสบายหายของตัวนี้เนาะซึ่งพีอัปเดตมารู้สึกว่ามันมีความ smooth และมันติดนิ้วดีมากกับหน้าจอ refresh ตัวนี้คือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งสเปคบอกเลยว่าพีโคตรว้าวครับ คือว้าวมากครับ มันใช้งานได้ดีจริงครับ แล้วก็กล้องของผมกล้องหน้าตัวนี้ถ่าย skin tone คือดีมากครับ กล้องหน้า สิบหก ล้าน กล้องหลัง หกสิบเจ็ดพิกเซลครับผม ตัวกล้องหลัง หกสิบสี่ เนี้ยคือถ่ายออกมาคือค่า f ที่ หนึ่งจุดแปด เก็บแสงคือดีมากครับตัวนี้ แล้วก็กล้องครับผมตัว Ultra Wide อยู่ที่ แปด ล้าน แล้วก็มีเลนส์ความลึกอยู่ที่ ในการใช้งานแล้วก็เลนส์ macro ครับ มีด้วยกัน สี่ เลน ซึ่งบอกเลยว่าสุดจัดมากผมสเปคตัวนี้ แล้วงานวิดีโอผมวิดีโอถ่ายได้สูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ทั้งเลนตัวที่เป็นเลนแบบว่า Ultra Wide และเลน normal ครับ ถือว่าตอบโจทย์มากผมในการใช้งานครับนี่ครับ feeling ดีมาก พี่ผมจะให้ดูว่า เฮ้ย ดีไซน์เป็นไงบ้างครับ ในส่วนดีไซน์มีความสวยงามครับ ซึ่งพีใช้งานมาครับ รู้สึกว่า เฮ้ย ดีไซน์มันแบบ จับแล้วมันกระชับมือมากครับ เป็นดีไซน์ที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันโคตรสวยครับ คือสวยมากๆ ราคา สามพันห้าร้อย ครับ ขนาดนี้บอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มครับ แต่ถ้ามีงบนะ พี่ขอแนะนำเลยว่าเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ครับ อันนี้พี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทาง Xiaomi หรือว่า Honor แต่พี่แนะนำจากใจจริงว่าถ้าพี่สั่งจริงถ้ามีงบ พี่นำไปตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม ครับ คือสเปคกับราคา ตอนนี้มันลงราคาไปเยอะ คือมันคุ้มมากครับ สี่พัน กว่าบาทในหน้าจอ AMOLED ลำโพงคู่ แล้วก็ตัว body ก็มีความสวยงามครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคสำหรับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับ แบตให้มาเนาะ ซึ่งแบตนะพีรู้สึกว่าอึดนะ แบตให้มาคือตัวนี้สำหรับพีรู้สึกว่า สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ทั้งวันบอกเลยว่าเพียงพอจับตัว Super Charge หกสิบหก วัตต์ แล้วก็ผมมันสามารถชาร์จกับยี่ห้อ Third Party ผมยี่ห้ออื่น ซึ่งพีขอแนะนำเลยว่าเจ้าตัวหัวชาร์จตัวนี้พีใช้งานมาถือว่า work มาก เป็นตัว Ultra Slim ครับ เป็นหัวชาร์จขนาดบาง ซึ่งพีชอบโคตรๆครับ หัวชาร์จตัวนี้ใช้ดีมากนี่ครับของ ZMI พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้เป็นหัวชาร์จที่สามารถ support กับตัวที่เป็นแบบว่า iPad Tablet iPhone หรือว่าตัวสมาร์ทโฟนของ Honor Xiaomi อย่างเงี้ย คือมันสามารถ support ได้อย่างง่ายเลยผม แล้วมันสามารถ support ในการชาร์จถึง หกสิบห้า วัตต์ พอร์ต Type C สอง พอร์ตครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็น Ultra Slim ที่ความบางดีมากครับ ซึ่งพีเคยพกพาหัวชาร์จหนาลำบากมาก ซึ่งพีใช้งานตัวนี้ผมบอกเลยว่าจบครบ ดีมาก เป็นหัวชาร์จที่โคตรดีครับ แล้วใช้งานบอกเลยว่า work มาก work จริงครับ ซึ่งพีชาร์จกับตัวนี้มาแล้ว เป็นอะไรที่ชาร์จด้วย fast charge ด้วยถือว่าสุดมากครับผมตัวนี้ พี่ครับผมจะให้ดูว่า เฮ้ย กล้องที่พีไปถ่ายมาเป็นไงบ้างครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันของกล้องพีว้าวมากว่า เฮ้ย มันถ่ายแล้วงานออกมา คือมันดีจริงครับ ดูครับสีสัน โคตรสวย ภาพสวยงามจริงครับ แบบพี่ไม่อวยเลยว่า ภาพคือมันสวยจริง อย่างสวยครับ โอ้สวยงามมาก คือ ultra wide ครับ พี่รู้สึกว่า ultra wide ในการถ่ายอ่ะรู้สึกว่ามันมีความ art และถ่ายได้อย่างลงตัวมากครับ ซึ่งพีพกพาไปใช้งานจริงผมตัวนี้ ขอบอกเลยว่าคุ้มมากครับ แล้วเก็บแสงเก็บสี Honor ทำ skin tone มาได้อย่างลงตัวครับ ultra wide แปดล้านบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกครับผมตัวนี้เนาะโห skin tone ดีมากครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่สพีมอบให้เลยว่ามันใช้งานได้เจ๋งมากครับ โหสุดยอดมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าพีสัมผัสมา ซึ่งตัวนี้ผมประกัน หนึ่ง ปีนะ ซึ่งมีใบเสร็จให้มาตอนเวลาซื้อผมสามารถนำใบเสร็จไปยืนยันจากทางที่ผู้แทนจำหน่ายของ Honor ครับนี่ครับบริษัทนี้เลยครับ ซึ่งพีไม่ได้เกี่ยวข้องครับ ซึ่งพีทักไปถามแอดมินบริษัทนี้แล้ว เขาบอกว่าประกัน หนึ่ง ปีเก็บใบเสร็จไว้ด้วย ซึ่งพี happy มาก คือประกัน หนึ่ง ปีราคา สามพันห้าร้อย ขอชื่นชมครับว่าคุ้มมาผมแน่นอนตัวนี้เนาะนี่ครับ skin tone ดีมากนะครับกล้องหน้ามันมีความละมุนของรูปภาพมากครับ รู้สึกว่าการเก็บการเก็บแสงต่างๆ มันเพียงพอครับ เป็นอะไรที่พีรู้สึกว่าใช้งานมาคือมัน work ผมดูครับงานวิดีโอผม ซึ่งพีถ่ายมา ultra wide ครับ ultra wide บอกเลยว่ามุมโคตรดี แล้วเก็บแสงเก็บสีถือว่าสุดมากครับ อันนี้พีถ่ายมาจากเลนส์ ultra wide ครับ บอกเลยว่าสุดยอด คือจะอวยยังไงล่ะสามพันห้าร้อยน่ะคิดเพื่อนว่าจะอวยยังไงครับ ซึ่งตัว Redmi Note สามน่ะก็มี ultra wide นะ นี่ครับ คือความ smooth ของวิดีโอน่ะ มันมีความ smooth แล้วถึงแม้ว่าตัวนี้ไม่มีการสั่นครับ แต่ อี เอส น่ะช่วยในงานในการถ่ายวิดีโอคือดีมากครับ ชื่นชมเลยว่าถ่ายวิดีโอตัวนี้คือแจ่มมากสุดยอด สุดยอดจริงครับ งานภาพนิ่งก็ถือว่าสุดยอดสามพันห้าร้อยครับ มีการปรับนะผมตัวนี้เห็นว่าเราผมสามารถปรับแก้ไขตัวนี้เป็นแบบนี้ครับ ปรับต่างๆ ซึ่ง ROM Honor ครับ มันใช้งานได้ง่าย พี่แนะนำเลยว่า ROM Honor น่ะสูสีกับ ROM ของการใช้งาน Android ที่รุ่นแบบ top เลยครับผม คือมันใช้งานดีอ่ะ พี่ยืนยันเลยว่า ROM ดี ROM Honor ครับ บอกเลยว่านี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานได้ smooth มากครับ และในการปัดในการ touch อ่ะรู้สึกว่ามันมีความ smooth มากครับ ผมรู้สึกว่าเป็นมือถือที่มันใช้งานแล้วพี่รู้สึกว่า happy กับดีไซน์ที่มีความสวยงามนะครับ ดูครับผมสแกนด้วยมือปึ๊บดูครับพี่จะสแกนให้ดู ซึ่งสแกนด้วยมือมันเร็วมากครับ แตะปึ๊บแบบนี้ดูครับผมแตะให้ดูแตะให้ดูนะผมปึ๊บนี่ครับ ประมาณหนึ่งวิครับผมเร็วมากสแกนด้วยมือ ซึ่งพี่รู้สึกเฮ้ยมันเร็วมากในการใช้งานครับเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าพีว้าวมาก ซึ่งพีอ่ะไปใช้งานมาบอกเลยว่าตอบโจทย์มากในการใช้งานตัวนี้ครับ กับราคา สามพันห้าร้อย คุ้มค่าคุ้มราคาครับลำโพงสับพีเนาะถือว่าลำโพงหนึ่งตัวเสียงก็ถือว่าใช้ได้ผมตัวนี้เนาะซึ่งพีขับไปดูว่าลำโพงเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับลำโพงครับ ดูครับลำโพงถือว่าใช้ได้ครับ เสียงอาจจะจะไม่ดังมากครับผมว่าลำโพงตัวหนึ่งครับผมแต่มันก็ถือว่าเพียงพอ
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
ถือว่าลำโพงเสียงดีใช้ได้ครับผมในการใช้งานเนาะหน้าจอครับผมตัวนี้สามารถ support ในการเปิดครับผมสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ และพีรู้สึกว่าการ ROM ของมันนะมีความ smooth มากในการ touch ในการกดครับ เปิดได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม แต่พี่รู้สึกว่าหน้าจอมันขอบมันมีความบางและเวลาดูหนังฟังเพลง บอกเลยว่าฟินมากครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าหน้าจอมีความสวยงามเป็นหน้าจอที่ ไอ พี เอส ขอบคุณเลยครับผมว่าตัวนี้คือหน้าจอมันใช้งานได้ดีมากครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work work มากครับ work จริงๆครับผม สำหรับการที่พี่ใช้งานมาเป็นมือถือที่ครบจบครับผมแน่นอนตัวนี้เนาะฟังก์ชันต่างๆ บอกเลยว่าเพียงพอครับ กล้องเนี้ยเพิ่มเติมดูมีหมวด macro มีมุมมองคู่มี super macro มีลายน้ำหมวดมือโปงต่างครับ ถ่ายภาพ เอช ดี อาร์ ซึ่งบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มครับ ซึ่งบางทีเนาะของมันอาจจะหมดนะครับพี่ขออภัยจริงๆ พี่ขออภัยมากๆเลยว่าของมันหมด ซึ่งพี่ลงคลิปวันนั้นน่ะ มันหมดแป๊บเดียว ตอนนี้แนะนำว่าให้ซื้อเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ราคาไม่เกิน ห้าพัน ถือว่าคุ้มครับ หรือว่าตัวซีรีส์ที่เป็นตัวแบบ Honor รุ่นใหม่ๆครับสับพีรู้สึกว่า Honor น่ะเป็น ROM ที่ใช้งานได้ดี ตัวกล้องต่างถือว่าเพียงพอผมแล้วก็ support ในการชาร์จ ซึ่งสามารถใช้กับหัวชาร์จ third party ยี่ห้ออื่นนะผมได้อย่างสบายครับ ซึ่งพีใช้ของยี่ห้อนี่ครับ ZMI ตัวนี้แหละ อันนี้พีไม่ได้มีสปอนเซอร์กับยี่ห้อนี้นะ แต่พีรู้สึกว่าใช้งานมาตัวหัวชาร์จตัวนี้อ่ะมันมีความบางและการพกพาง่ายครับ บอกเลยว่าคุ้มมากสำหรับนี้ผม PrePlay นะบอกเลยว่าคุ้ม แล้วก็นะผมในการแบ่งหน้าจอผมตัวนี้มันไม่สามารถแบ่งนะผมแต่มันสามารถย่อขยายหน้าต่างก็คือ multi window ผมตัวนี้ได้ครับแบบนี้ได้ ซึ่งสำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอนะนะครับมันมีความ smooth ผมในการใช้งานนะผม และพีชอบมากกับฟังก์ชันต่างๆครับ การโคลนแอปสามารถโคลนได้ผมตัวนี้เนาะนี่ครับโคลนได้ผมตัวนี้ไปที่แอปพลิเคชันครับผม นี่ครับแล้วผมสามารถโคลนแอปคู่แฝดผมตัวนี้ได้ พวก Facebook Line Messenger เราสามารถโคลนได้พวกแอป Messenger อะโคลนได้ผมตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่า happy มาก Google คือ Android เวอร์ชันศูนย์ Thai ผมตัวนี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทุกอย่างได้หมดผมตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ไม่ใช่เครื่องนอก ไม่ใช่เครื่องติดโปรเป็นเครื่องเปล่าที่พี่ซื้อมาด้วยเงินของพีทุกบาททุกตังค์ครับ ซึ่งพีซื้อมาจริงๆครับ กับราคา สามพันห้าร้อย ซึ่งพีจริงๆ ราคามันเต็มมัน สามพันเก้าร้อยเลยผม ซึ่งพีซื้อมาจริงนี่ครับ ซื้อมาจริง ซื้อมาจริงครับ ใบเสร็จก็มี ใบเสร็จสามารถยืนยันกับประกันได้ หนึ่ง ปีครับ นี่ครับ สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย จริง ๆ นี่ให้ดู ซึ่งตอนพีอ่ะซื้อน่ะเครื่องมันเหลือตั้งเยอะครับ ไม่มีคนไปกด พอพีซื้อปั๊บพีแคป แล้วพีก็รีวิวแกะกล่องของหมดเลย <laughs> บอกเลยว่าหมดนะครับผม ซึ่งก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามและกด subscribe ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าสนใจพวกโปรโมชั่นต่างๆครับ พี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อเนาะสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe สำหรับนี้ขอบคุณครับ